วันนี้นะครับผมมา จอนนี่มือปราบ อาณาจักรจอนนี่ครับผม โอ้ สุดยอดมากเลย พาลูกหลานมาเที่ยว พาลูกหลานมาเที่ยวครับ วันหยุด สบายๆดูสาวๆเขาพากัน เซลฟี่นะครับ ไม่ใช่โซฟีนะไม่เซลฟี่ <laughs> ดูครับ เดี๋ยวจะพากันเข้าไป กินกาแฟอยู่ด้านในครับ เดินเข้าไปด้านในจะพากันเข้าไปกินกาแฟด้านในครับเดินไปด้านใน นั่นเป็นโซนนี่เนี่ยเป็นโซนวันนี้จะเอาอะไรก็ไม่รู้นะ จะซื้อได้ยังอีแม่ก็ได้ ยางตัวนี้มือปราบ มึงเอาได้ยายเด้อ เอายายมึงเอามึงเอา ไปเลยครับไปเลยครับตามสบายครับตามสบายครับ นี่บรรยากาศโอ้สบายสบายชิวๆเลยนั่ง โอ้ยนั่งก็ได้บาท เสื้อสวยดี เบิ่งคุณนายเขาไปสั่งอะไร สั่งกินแล้วลูกสั่งกินรถ ดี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  ยาย มาถึงแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวขอกินก่อนจะเข้า มาแล้วครับมาแล้วครับ รอนาง นะครับ ยางกระเปะกระปะกระเปะกระปะมาแล้วแม่ม่าน เปะกระปะกระเปะกระปะพูนพูนมีลูกแมวตัวบักใหญ่ เอา <laughs> ยังนอกมาเนี่ย เดี๋ยวไปดูน้องก่อนว่าน้องจะเอาอะไร เจ้านี่มือปราบ ของฝากอุบลครับ
ไม่
บักลาเอายังลูกเอาเสือป่ะครับเยี่ยม ต้องจังเสียมันจังมาฮอด ไอ จอนนี่มือปราบ ได้เลย วันนี้ไอ้นอให้หลานชายซื้อเสื้อครับ เสื้อจอนนี่มือปราบ บังคับใส่เบอร์ใดลูก เบอร์ L มันบ่ บ่แม่น LL ตัว L ซื่อๆเนาะโอเค น่าจะได้ครับ อันนี้มันอะไรเนี่ย อันนี้คืออ๋อแหนมใช่
แหนม
อันนั้นปลาแก้วโอ้ อะไรเพิ่น อะไรนะ ไม่ ยืนเฮ็ดอามตามอยู่ เนี่ยเสร็จแล้วกำลังจะ ไปต่อครับ เสร็จแล้วกำลังจะไปต่อ กำลังจะไปต่อครับ
ต้นทองเขายังยางเร็ว
จะไป เขื่อนสิรินธร เพราะว่าตอนนี้ร้อนแล้วอยากอาบน้ำแล้วว่างั้นเถอะ ชุดก็ไม่ได้เอามาครับก็เลยว่าจะปะหำอาบเลย นะครับ นี่ ไปกันแล้วทีนี้ ไปนั่งไปยางยางนั่งยาง ยาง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 นั่งนั่งนั่งยาง เอาสตาร์ทรถเองด้วยนะครับเด้อ เอาสตาร์ทรถเองเลยได้อนั่น บน บางใหญ่นั่นเอา สตาร์ทรถเองเลยได้อนั่น เอาแอร์ขึ้นเยอะๆเลย ไปทีละ ไป โอ้ครับ ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปเขื่อนสิรินธรต่อ เพราะว่านั่งอยากอาบน้ำแล้วว่าสั่น ไปกันพี่น้องจุ๊บจุ๊บ ครับ นี่คือพัทยาน้อยครับพี่น้องครับผม เนี่ยครับพาคุณนายครับน้องๆมา แต่ว่าก็ล่มแห้งๆไหม ว้าที่โทล่ม คนกำลังมาลังมา โอ้ย มันจะได้กินบ่ล่ะนี่ โอ้ยมันคือลม ปาดฝน ใหญ่บักใหญ่นึง ลมลมลม เป็นยังไง เออยาวหนัว เดี๋ยวแป๊บนึง ดูนะครับนั่งยืนพกมอกแม็กแม็กอยู่นี่ครับฝนตกแรง อุ้ย เขาก็มาถึงมือเนาะ มาถึงมือครับ มาแม่ ข้างหน้ามีบ่ครับ เบิ่งครับ
เป็นหยามาเลยครับ
ผมสังสีเนาะ
ครับผม
โอเคโอเคครับครับเอาผมสังสีก็ได้มันจะบ่เปียกนะ
ผมยกเสื้อเลยนะครับ
ครับครับโอ้ย มา อุ้ยฝ่าแตกฝ่าหัว เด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  โอ้มวนกันพอดีเลย เอาฟังหน่อยเด้อ เอาฟัง ครับเอาฟังหน่อยดีกว่า เอา กำลังเตรียมพี่น้องกำลังเตรียม